สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตลาดโคกสุวรรณจังหวัดมุกดาหารนะคะ พากันมาเลาะเบิ่งทุเรียนค่ะทุกคน ทุเรียนหลายขนาดเลยจ้า นี่คนก็มา <laughs> ซื้อกันเยอะแยะเลย น้องอลินก็เห็นทุเรียนใหญ่มาถ่ายรูปกับทุเรียนเพิ่นว่า ก็พากันมาเลาะๆเบิ่งเนาะค่ะ ผลไม้ก็มีหลากหลายเลยค่ะทุกคน อันนี้แตงโมโลละ 15 บาทค่ะทุกคน ท่าทางสิหวานอยู่เนาะ ก็ทุเรียนมีหลายร้านเลยค่ะทุกคนเลือกบ่ถูกอีหลีว่าสิเอาแบบใด มีหลากหลายราคาตั้งแต่150ถึง180 <laughs> แล้วก็190ก็มีเนาะ แล้วแต่ร้านเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ แล้วแต่เกรด ก้อยก็เลือกบ่เป็นคือกันค่ะ ส่วนร้านนี้นะคะทุกคน คนหลายขนาดเลยจ้า อันนี้โลละ170 บาท ทุเรียนหมอนทองค่ะทุกคน
<laughs> น้องไอรินมากินข้าว ข้างนอก ตลาดมารวยค่ะ ยังบ่กินข้าวซ้ำดอกไอรินฮะ ซื้อทุเรียนแล้วก็อยากจะมากินไอศครีมใช่ไหม <laughs> โอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะ นี่ อะไรนะ ถั่วงอกกับผัก เครื่องปรุง
แล้วตรงนี้
อะไรคะ เอาออกไปหมดแล้วนี่ ทุเรียน
แม่
ภูเขาไฟ ไอรินกินยังทุเรียนอะ <laughs> เลือกไม่ถูกเลยเนาะไอรินเนาะ เลือกเป็นลูกก็เลือกไม่ถูก เอ้า ไม่รู้จะเอายังไง เออ เนาะไอรินเนาะ ไอรินกินยังทุเรียนอ่ะ กินไหมลูก
เอา เอา
อ้ำอ้ำ <laughs> อ้ำอ้ำ
เอา
เอาอะไรคะ อ๋อ เอาสติ๊กเกอร์เหรอ เออ ลูก อร่อยไหม กัดเลยค่ะ โอ้ กัดเลยลูก เออ กัดเลย อร่อยไหม โอ้ย อร่อยเหรอลูก ไอรินกินทุเรียน กินทุเรียน โอ้ ตัวนั้นใหญ่
ตัวมันเล็ก
กินทุเรียนกับไอรินนะคะ อือหือ <laughs> ดูไอรินกินทุเรียนอย่างแซ่บเลย <laughs> อือหือ เป็นตาอยากนำเด้ อือหือ มื้อนั้นไปซื้อให้เขาเจ้าปอกให้ ปอกนำกะสิบ่ทัน ดูได้ ไอรินอยากแฮง แม่นบ่ <laughs> อือหือ อร่อย
แม่ อะไร
ไหนคะ อ๋อ นั่นเหรอ เม็ดมัน
อะไร
เม็ด มันก็มีเม็ดค่ะลูก เอาออกบ่ แม่เอาออกให้
บายบาย บายบาย ถุงนางบ้าจ้าจังบาย บายจ้าบายจ้ายังคืนบาย
เอาอีก
เอ๊ะ บ้ากินอะไร บ้ากิน บ้าดินเนอร์ถุงไง
อะไรอีก เพลงอะไรอีกคะ แตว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 
ป้า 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง
เออ
กาจ่องน้ำมัน เคาะในคลองมีหอยปูปลา
โอ้โห
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา
เออ
จิกกี้น้ำไป มันจะหัวบุบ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  มันจะหัวบุบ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  ช้าง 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 น้องเคยเห็น
โอ้ย เพราะจังเลย เอาอีก เอาอีก อ่ะ
ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ ก็อยากมางวง น้องเคยเห็นงวง ก็อยากมาล่า มีหูมีตา หางยาว
ก็ไปตลาดมานะคะทุกคน <coughs> ไปตลาดอัน อิหยังก็ โคกสุวรรณเนาะ ไปตลาดโคกสุวรรณมา มีอันผลไม้หลายขนาดเลยค่ะทุกคน คือแบบอัน สิเป็นทุเรียน พวกไอ้เงาะ พวกมะม่วงอีหยังนี้เนาะ แต่ว่าส่วนมากอะเขาเจ้าสิไปซื้ออันทุเรียนกันเนาะ หลายขนาดเลย แล้วก็มีพี่น้องอันทาง สปป. ลาวเนาะ มาหลายขนาดเลยทุกคน ก็แบบ อื้อหือ จอดเต็ม เขาเจ้ามาซื้อทุเรียนกันหั้นนะ หลายขนาดเลย <laughs> มีแต่รถทางอันสะหวันนะเขตเนาะ มาหลายอีหลีเลย เขาเจ้ามาซื้อกันเต็มเลยทุกคน ซื้อหลายคักหลายแน่อีหลี ก็ขายดีเลยทีเดียวนะคะทุกคน ไอ้ตลาดนั้นเนาะ เพราะว่าเป็นตลาดผลไม้เนาะทุกคนเนาะ ทุเรียนก็หลายเนาะ หลากหลายราคา ก้อยก็ได้ทุเรียนภูเขาไฟเนาะมา เลือกบ่ถูกค่ะทุกคน เลือกบ่ถูกว่าสิเอาแบบใดเนาะ มันก็มีเป็นหน่วยเนาะ เป็นหน่วยที่เขาเจ้ายังบ่ทันปอกหั้นนะ ก็เลือกบ่เป็นเนาะ ก็เลยได้ภูเขาไฟมา ภูเขาไฟน่ะสิแพงกว่าหมอนทองเนาะทุกคนเนาะ หมอนทองนี่อยู่ราคาประมาณอัน 150 หรือว่า 180 ก็มีเนาะ แต่ว่าภูเขาไฟอะ 220 เนาะทุกคนเนาะ พอน้องลินก็เลยบอกว่า โอ้ ภูเขาไฟยังบ่เคยกิน ก็เลยซื้อภูเขาไฟลองมากินเบิ่งเนาะ กะรสชาติคล้ายๆ กันค่ะทุกคน แต่ว่าอันภูเขาไฟสิหวาน หวานกว่าไอ้หมอนทองเนาะ สิหวานกว่าหมอนทอง แล้วก็เนื้อเนียนๆ กว่าเนาะ แต่ส่วนตัวก็มักกินหมอนทองมากกว่าทุกคน เพราะว่ามันมีกลิ่นทุเรียนหลายกว่าภูเขาไฟเนาะ <laughs> ก้อยว่าหมอนทองอร่อยเนาะ ส่วนตัวเนาะ ตอนนี้น้องอลินก็หลับแล้วทุกคน เพื่อเพิ่นสินอนได้เนาะ ฝนก็กำลังสิตกแล้ว <laughs> มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วทุกคน รู้สึกว่าจะเข้าหน้าฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตก เมื่อวานก็ตก กะฝนตกก็ดีเนาะทุกคน มันบ่ฮ้อน แต่ถ้าฝนบ่ตกนี่ฮ้อนแฮงเด้อ อยู่ห้องนี้ อยู่มุกดาหารมื้อก่อนนั่นน่ะ 47 องศาทุกคน คือแบบฮ้อนจนแบบอยู่บ่ได้ เกือบสิเป็นวินน่ะ <laughs> ฮ้อนแฮงอีหลีอะทุกคน เอาละค่ะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมา <laughs> ไปเลาะตลาดนะคะ เล็กๆ น้อยๆ เนาะ ก้อยบ่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่าต้องไปเลือกทุเรียนเนาะ ก็เลยแบบบ่ค่อยได้ถ่ายอันปานใด ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ แล้วก็ลืมบอก กินก๋วยเตี๋ยวเนาะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดมารวยก็กินเบิดถ้วยครึ่งเนาะ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งนะแบ่งกันกินกับน้องอลิน ส่วนพ่อน้องอลินนั้นกิน กะเพราหมูกรอบเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกไปเนาะทุกคน โดนๆ กินทีก็แซ่บอยู่ แต่เสียอย่างหนึ่งเนาะทุกคน บ่มีพริกเผาหั้นนะ หมากเผ็ดเผาเนาะ ถ้ามีหมากเผ็ดเผานี่แซ่บ <laughs> ก็เลยแบบบ่ค่อยเผ็ดปานใด ก็เลยแบบบ่ค่อยแซ่บปานใดเนาะมื้อนี้ เอาละค่ะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหลายๆ เด้อค่ะ บ๊ายบาย สำบายดี สวัสดีค่ะ